รุ่นว่า IMILAB Home Security Camera A1 นะครับ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องก็จะมีตัวกล้อง 1 ชิ้นครับ มีสาย USB A ไป Micro USB สำหรับการเชื่อมต่อ เพื่อที่จะให้กล้องนั้นทำงานนะครับผม ในกล่องนั้นจะไม่มีอะแดปเตอร์มาให้นะ เราสามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวเก่าได้นะครับผม นอกจากนี้จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ มีภาษาอังกฤษให้สามารถอ่านได้ แล้วก็จะมีชุดสำหรับการติดตั้ง ซึ่งเราสามารถติดตั้งได้ทั้งการวางไว้บนโต๊ะธรรมดา หรือว่าถ้าใครอยากจะติดบนเพดาน ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะว่าตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นฐานเมาส์ตัวนี้ เราไปติดบนเพดานแล้วก็เราสามารถหันกล้องครับลงมาในทิศทางนี้ครับ และหลังจากนั้นเราสามารถตั้งค่าให้กล้องนั้นกลับภาพมาแสดงผลได้นะครับสำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลครับ คมชัดระดับ 2K ตัวกล้องมีไมค์และลำโพงในตัว สามารถสนทนาแบบ 2 ทางได้นะครับ เสียงจะออกจากที่ตัวกล้องเลย มุมมองกว้าง 110 องศา สามารถหมุนปรับทิศทางได้ในแนวนอน 360 องศา แนวตั้ง 90 องศา สามารถสั่งหมุนผ่านทางมือถือได้ทันทีนะครับ ใช้แอปพลิเคชัน Mi Home ในการเชื่อมต่อนะฮะรองรับทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ Android มี Color Night Vision แสดงผลภาพสีในตอนกลางคืนได้ในกรณีแสงน้อย มีระบบ AI ตรวจจับอัจฉริยะ แยกแยะบุคคล สัตว์เลี้ยง สิ่งของ พร้อมทั้งแจ้งเตือนผ่านทางมือถือได้ ตัวนี้มาพร้อม Firmware แบบ Global Version ครับ สามารถเลือก Time Zone เป็นประเทศไทยได้นะครับ ตัวกล้องสามารถติดตั้งแบบกลับหัวได้ มีอินฟราเรดในตัวพร้อม Night Vision ฟังก์ชันเพิ่มความชัดในตอนกลางคืน ลดการรบกวนของภาพแล้วก็ Noise นะครับ ความคมชัดระดับ 2K นะครับ มันทำให้เราได้เห็นภาพวิดีโอที่ชัดนะครับผม นอกจากนี้การบันทึกจะเป็น format H.265 นะครับ พูดง่ายๆ H.265 คือไฟล์ format ของวิดีโอที่ทำให้วิดีโอคมชัด แต่ว่าใช้พื้นที่น้อยกว่า H.264 นะครับ จุดเด่นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็คือมีโหมด Baby Crying Detection นะครับ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรานำไปติดตามลูกน้อยของเรานะครับ ถ้าหากว่าเด็กทารกร้องไห้นะครับ กล้องตัวนี้ก็จะตรวจจับแล้วก็ส่งการแจ้งเตือนไปยังมือถือของเราได้นะครับผม นอกจากนี้ยังมีโหมด Move Tracking หมายความว่าถ้าเราเปิดกล้องตัวนี้ครับ และมีคนเดินผ่าน กล้องเนี่ยสามารถจะหมุนติดตามแพนตามตัววัตถุนั้นได้เลยนะครับ คือเราจะตั้งค่าให้กล้องอ่ะอยู่มุมเดิมก็ได้ หรือถ้าสมมุติว่าติดตั้งอยู่บนเพดานห้องใหญ่ ๆ และเราอยากจะให้กล้องมันแพนตามสามารถทำได้เช่นกันครับ มีฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ และความสะดวกอีกอย่างหนึ่งของกล้องตัวนี้คือ พอเราทำการ preview กล้องนะครับ และอยากจะให้กล้องหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการ ปกติเราจะทำการหมุนผ่านจอยสติ๊กใช่ไหมฮะ ที่จะเลื่อนซ้ายเพื่อให้กล้องหมุนไปด้านซ้าย เลื่อนขวานะครับ เพื่อให้กล้องหมุนไปด้านขวา แล้วก็เลื่อนข้างบนแล้วก็เลื่อนข้างล่างให้กล้องมันหมุนตามนะฮะ แต่ว่าในโหมดตรงนี้ฮะ ถ้าเราขยายจอเต็ม และเราอยากจะดูจุดต่างๆ บนตัวกล้องนะฮะ เราอยากจะดูจุดต่างๆ เราจิ้มที่หน้าจอเฉยๆครับ แล้วก็ตัวกล้องนั้นจะแพนให้เราอัตโนมัติครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Mi Home ครับ โดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมเลยนะครับ มันก็จะรวมอยู่ในนั้น ถ้าสมมุติบ้านเรามีเครื่องฟอกอากาศนะครับ เครื่องฟอกอากาศของเสี่ยวมี พัดลมของเสี่ยวมี หลอดไฟของเสี่ยวมีนะฮะ กล้อง IMILAB ตัวนี้ครับ พอเราเพิ่มเข้าไปอุปกรณ์กล้องตัวนี้จะถูกบันทึกถูกเก็บอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวกันเลย มันเพิ่มความสะดวกสบายในกรณีที่เราจะใช้งานนะครับ ถามว่าแอปตัวนี้มีดีอย่างไงเพิ่มเติมบ้างนะครับ ตัวกล้องนะครับรองรับ Memory Card ที่เป็น Micro SD Card นะครับ ความจุสูงสุดจะรองรับถึง 256 GB ถามว่าตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ติดตั้งตัว Memory Card ถามว่าใช้งานได้ไหม ก็บอกว่าใช้ได้ครับผม แต่ว่าหลักการของเขาเนี่ยเขาจะทำการมอนิเตอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็จะทำการบันทึกคลิปวิดีโอชั่วคราวครับ อย่างเช่น 10 วินาที เอาลงไว้ที่แอปพลิเคชัน Mi Home นะครับ เพื่อให้เราดู preview ได้นะครับ มันจะไม่สามารถบันทึกต่อเนื่องได้ ถ้าเราอยากจะให้กล้องตัวนี้บันทึกภาพต่อเนื่อง เราจะต้องติดตั้ง Memory Card เข้าไปครับ แล้วก็ตัวกล้องนั้นจะบันทึกวิดีโอต่างๆ ลงใน Memory Card ตัวนั้น ข้อดีเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับการบันทึกวิดีโอลง Memory Card นะ คือกล้องตัวนี้มีความสามารถเพิ่มเติมคือ ไม่ใช่จะบันทึกลง Memory Card อย่างเดียว มันสามารถบันทึกลง NAS หรือว่า Network Storage Device ได้ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเรามีอุปกรณ์ที่มันรองรับอยู่ในระบบ Network อะเราสามารถที่จะตั้งค่าให้กล้องตัวนี้บันทึกรูปบันทึกวิดีโอเอาไปเก็บไว้ใน NAS ได้ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อ license เพิ่มเติมสำหรับการที่จะเก็บภาพวิดีโอเหล่านี้ไว้ในตัว NAS นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ผมเห็นนะ แล้วก็ชื่นชอบมากๆนะครับผมสำหรับจุดที่ต้องพิจารณานะครับ ในรุ่น A1 นะครับจะสามารถเชื่อมต่อผ่านทางเครือข่าย Wi-Fi ได้เท่านั้น ซึ่งเราไม่สามารถเชื่อมต่อผ่านทางช่องสายแลนได้นะครับ